โอ้คนตก
ยามมาหาข่อยพี่มันจะฆ่าไหม
ลากลาก
ดึงไว้ดึงมาดึงมา ดึงมาดึงเรือมันดึง
ย่างเดียวย่งย่างเดียวย่งย่างเดียว
ดึง
งัดขึ้นอย่างเดียวนะ
ดึง
ย่งย่ง
หมุนไปนั่นดึง
แต่ว่าจะเฝ้าวัดเอ้ยจะเฝ้านั่นมันข้างหลายด้วยล่ะ
หมุนดึง
มันเลยก็บัดออกมา
มาแล้วมาหาคนหมุนดึง ดึงขึ้นมา
มันก็ไปอยู่พุ่น
แค่นี้ อันนี้
โอ้ตัวใหญ่อย่าพออย่าพอ
โอ้ยอย่างงัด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 
ลากมาพี่นะ ลากมาพี่นะ
อย่างงัดข้างหลาย
ระวังมือนะผู้นี้ก็เลยอันนั้นนะ
โอ้งามอยู่
จับอันนั้นได้ด้วยสลิงมันของขอต่อมันปากมือ
เฝ้าเยอะขึ้นมาเฝ้าเยอะขึ้นมาอย่าไปรอมันสิพักก่อนก่อน
โอ้บักกวนกึบๆอยู่นี่พี่
ก็เลยก็รูปบ่ายบ่ายค่อยไปบ่ายปานบ่ายนี้
บ่ายแห้งมันใบมันดิ้นก็
เขาเคยบ่ายเขาเคย
บ่ายแห้งมันดิ้นก็ต้องบ่ายค่อยๆบ่ายไป นั่น ถ้ากันจะนั่งเขาอยู่เบิ่งโซ่ผลงานเด้อบ้านนี่ เออกินไล่ไป2 โลแล้วไป
บ่แม่น
บ่ฮอดบ่ฮอด
ตัวนี้ยังคือเก่าอยู่
ไปเชี่ยงโลเจ็ด
มันคือโลนะโลกว่า
โลบ่ฮอดโลเจ็ดดอก
7 โล 8นี่นะ